สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์JinAomsinครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่ป่าเดิมยังไม่ได้ไปไหนเลยครับคุณผู้ชมผมเจอสมุนไพรเยอะมากไม่คิดว่าป่าที่อยู่ใกล้ๆบ้านอย่างเงี้ยถ้าเราเดินดูดีๆเราจะเจอเยอะมากเลยนะครับวันนี้ผมจะพามาดูสมุนไพรที่เป็นว่านมงคลนะครับผมพยายามหาข้อมูลเขามานานมากคุณผู้ชมแต่บังเอิญก็ได้ทั้งพี่ติ๊กได้ทั้งพี่ป๋องแป้งแล้วก็หาข้อมูลในเน็ตมาประกอบกันนะครับเลยรู้ว่าเขาคือต้นอะไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้พร้อมกันว่าว่านชนิดนี้คือว่านอะไรแล้วมีสรรพคุณอะไรบ้างแต่สรรพคุณบอกเลยนะครับไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับแต่เขาไปพ้องกับ ว่านมงคลหลายตัวเลยแล้วก็ชื่อเพราะด้วยแถมเป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งด้วยครับไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเราก็อยู่ที่ป่าเดิมเหมือนเดิมเลยครับ เดี๋ยวดูต้นนี้ก่อนครับเพราะว่าต้นนี้สวยมากๆเลย สมุนไพรหรือว่าว่านมงคลของเราวันนี้ก็คือ เอื้องสิกุลคลนะครับนี่ครับผม เอื้องสิกุลคลหรือเรียกว่าว่านช้างผสมโขลงตัวผู้หรือว่านศักดิ์ชัยครับผม มีหลายชื่อมากๆเลยแต่หลักๆเลยเขาเรียกว่าสิกุลคลนะครับรอให้เขาดอกแข็งแรงก่อนครับคุณผู้ชมน่าจะประมาณเดือนหน้านะครับ เวลาเขาแทงดอกขึ้นมาจะเป็นสีแดงๆส้มๆนะครับแล้วก็เหลืองๆสวยงามมากครับเดี๋ยวยังไงผมจะหารูปในอินเทอร์เน็ตมาประกอบให้ดูนะครับนี่ครับผมมาดูตรงนี้ คุณผู้ชมครับ นี่นะครับ เอื้องสิกุลคลหรือว่า ว่านศักดิ์ชัยหรือว่าช้างผสมโขลงตัวผู้นะครับ ของเราดอกมันไม่เยอะนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าทางภาคกลางแถวเกาะกูดแถวอะไรจะเยอะดอกเขาจะออกเป็นช่อเลยผมพอดูลักษณะมันแล้วนะครับคือตัวเดียวกันแค่อันนี้มันต้นเล็กมันไม่ดกเฉยๆเป็นว่านมงคลนะครับถ้าเกิดว่าเขาไปพ้องกับช้างผสมโขลงสรรพคุณก็คงจะเกี่ยวกับเมตตามหานิยมนะครับเวลาเขาขยายพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแบบนี้อันนี้เป็นเมล็ดแห้งของต้นปีที่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นต้นที่งอกมาใหม่นะครับเขาเป็นหัวเง่าเป็นกล้วยไม้ดินนะครับคุณผู้ชมสวยมากๆเลย ตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันไปเหมือนต้นว่านไก่กุ๊กแต่มันไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือช้างผสมโขลงตัวผู้หรือเอื้องสิกุลคลครับหรือว่าว่านศักดิ์ชัยนะครับ ถ้าเป็นว่านช้างผสมโขลงตัวผู้ก็ต้องเป็นว่านเมตตามหานิยมเหมือนกันเรื่องมหาเสน่ห์เรื่องความรักนะครับ ดูครับผมเยอะมาก เยอะจริงๆครับ ลองเอาไปปลูกต้น2ต้นแล้วครับ ตอนที่ยังไม่รู้ว่าเขาคืออะไร อันนี้คือเมล็ดนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตามป่าชื้นแบบนี้ที่มีดินทรายแบบนี้นะครับ แล้วก็ป่าทั่วไปพบได้ทุกภาคครับของประเทศไทย เป็นกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่ง ที่ดอกเขาเล็กมาก ต้นนั้นอ่ะเพิ่งออกดอกครับ ดูดอกต้นนี้นะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่นะครับ เห็นหรือยัง ดอกสวยงามมาก แต่ถ้าต้นที่ใหญ่ๆอุดมสมบูรณ์กว่านี้ มันจะเป็นพุ่มขึ้นเลยนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นพุ่มไม่ได้เพราะว่าต้นเขายังเล็ก แล้วก็ป่าที่ขึ้นอยู่มันก็ยังไม่ได้อุดมสมบูรณ์มากขนาดนั้นนะครับ ดูครับคุณผู้ชม เปรียบเทียบกับนิ้วผม นิ้วเป็นนิ้วยักษ์ไปเลยครับ สวยไหมครับ เอื้องสิกุลคลของเราหรือว่า ว่านศักดิ์ชัย หรือว่าช้างผสมโขลงตัวผู้ครับ อันนี้คือซูมให้ดูแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยหากไม่ชัดยังไงนะครับ ดูครับสวยงามไหม นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาเง่านี้ มันเป็นเง่านะ ระวังด้วย จะคล้ายๆช้างผสมโขลงครับ เขาก็เลยเรียกว่าช้างผสมโขลงตัวผู้นะครับ นี่มันจะมีหัวตรงนี้ขึ้น เพราะว่าสังเกตดูนะครับคุณผู้ชม ช้างผสมโขลงเขาจะมีหน่อขึ้นแบบนี้เหมือนกันเลย แต่ตัวนี้มันจะต้นเล็ก ผมเอาหน่อเขาให้ดู นี่ครับหน่อตรงนี้ เห็นไหมครับ เหมือนช้างผสมโขลงเลยครับ คนก็เลยเรียกว่าช้างผสมโขลงตัวผู้นะครับ ตัวเมียผมมีแล้วปลูกไว้ที่บ้าน แต่ตอนนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ เดี๋ยวลองเอาไปปลูกไว้สักต้นสองต้นที่บ้าน เขาเรียกว่าเป็นว่านมงคลชนิดหนึ่งเลยนะ ผมเจอเยอะมากเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเอื้องสิกุลคลหรือว่าช้างผสมโขลงตัวผู้นะครับ มีความเหมือนช้างผสมโขลงเลยนะครับคุณผู้ชมเขาจะมีหน่อขึ้นตรงนี้ ถ้าเป็นช้างผสมโขลงตัวผู้ก็บอกไว้เลยครับ เป็นว่านเมตตามหานิยม คนรักคนหลงช่วยเรื่องค้าขายนะครับ ยิ่งช้างผสมโขลงตัวเมียนะครับ ถ้ารักใครหลงใครให้เขียนชื่อไว้ คนนั้นก็จะรักจะหลงเราแล้วเอาไปทำให้เขากินนะครับ เอาไปใส่น้ำแช่น้ำให้เขากิน แต่ก็เป็นความเชื่อนะครับคุณผู้ชมอย่างงมงายนะ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อ ก็วันนี้ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมครับ สมุนไพร ถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้มาJinAomsinขอลาไปก่อนนะครับ กับเอื้องสิกุลคลหรือว่าช้างผสมโขลงตัวผู้ครับ สวัสดีครับ